โฆษณา Facebook แพงขึ้นจริงหรอ แน่นอนค่ะ โฆษณา Facebook แพงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องมาจากสาเหตุอะไร Facebook นะคะ ก็ตอนแรกเนี่ย ถ้าเราเข้าไปแรกๆนะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอะไรนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าเราโฆษณาไปคนเดียว เราเป็นเจ้าใหญ่แค่เจ้าเดียวในนั้นนะ โฆษณาไปเนี่ย target กลุ่มลูกค้าสมมติว่ามี 100 รายนะคะ 100 รายก็จะซื้อเรานะแต่ว่าถ้าเกิดมีเจ้าใหม่ๆเข้ามาเป็นคู่แข่งของเรามากขึ้นนะ อย่างเช่นมีสัก 10 เจ้าเข้ามาอ่ะแน่นอน target ของลูกค้านะคะ ก็ต้องแบ่งกลุ่มโฆษณาเขาก็เข้ามาโฆษณาเหมือนกันอ่ะเราก็ต้องโฆษณาแพงขึ้นเพื่อจะ bid ให้ได้คนที่เป็น target ของเรา แล้วถ้าเรางบน้อยนะ เราก็ bid สู้แข่งกับเขาไม่ได้ค่ะ เราวิธีแก้ทำไงคะ วิธีแก้นะคะสำหรับ SME นะ ข้อดีจุดเด่นที่คุณมีนะคะ ก็คือการทำวิดีโอค่ะ ซึ่งการทำวิดีโอคอนเทนต์เนี่ยถ้าเป็นเจ้าเล็กๆนะคะ ก็สามารถที่จะทำคอนเทนต์ได้แบบอย่างรวดเร็ว แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ก็คือทำแล้วโพสต์ทำแล้วโพสต์ได้เลยนะ วันหนึ่งอาจจะ 3-4 คลิปนะคะ ในขณะที่เจ้าใหญ่ ๆ ค่ะ เขาอาจจะสร้าง storyboard แก้ไขไปมานะอยู่เป็นเดือนนะ ก็ลงได้แค่คลิปเดียวต่อเดือน และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ คอนเทนต์ของคุณต้องสร้างคุณค่าให้กับลูกค้าค่ะ โดยการอาจจะบอกวิธีแก้ไขปัญหา how to ต่างๆ ค่ะ